จังสินะ เด้อ เอาบัดนี้ อันนี้เรื่องอาหารกายเด้อ อาหารกายนี่คนก็ไปจักติจะแดงกินซะกินไส้กินจนเซ่หน้าเซ่หลัง สร้างทุกข์ให้ครอบครัวเจ้าของก็บ่คิดบางคน แม่นตัวเนาะ เพิ่นไปหาหมู่หาหยังกินกันจนเมาบัดกลับมาเฮือนแม่บ้านพนาบูดหมู่อยู่อยู่ สร้างทุกข์ให้แก่เมียเจ้าของก็ยังบ่คิด โง่บ่ มันเกิดจากหยังร่างกายหรือใจใจพี่ บ่แม่นเกิดจากร่างกายเด้ ร่างกายมันไม่รู้เรื่องอะไร มันเป็นธาตุดีที่คือดินน้ำไฟลมคือรถเท่าขี่ม้านี่ร่างกายนะ รถเท่าขี่ม้านี่ก็มีดินมีน้ำมีไฟมีลมพุทธเจ้าว่าสรีระยนต์อันนี้ ร่างกายเปรียบเสมือนรถ ร่างกายเฮานี่นะ มันต้องเติมน้ำมันถือ เฮาขี่รถนี่บ่คันใดก็สร้างเขาเขียนไว้ว่าดีเซลอย่างเดียวแม่นบ่ คันเสือกกะโหลกไปเติม <laughs> เบนซินใส่ความจริงมันดีกว่าดีเซลเด้ แต่ว่ามันบ่ถูกกัน มันใส่บ่ได้นอกคือกันรถก็ดีเอาน้ำไปใส่ก็บ่ได้เด้ จังซี่นะ เพิ่นเรียกว่าโชเฟอร์ขี้โง่ รถมันก็พังมันก็เสียไปบ่ได้ เห็นบ่ ข้อนี้ฉันใด ผู้ที่มีสรีระยนต์ร่างกายเปรียบเสมือนรถนี้ คันดูแลบ่เป็นเติมน้ำมันผิดนะ เสียหลัก หนักกว่านั้นไปใส่ มันแล่นเข้าคุกเลย เห็นบ่ติดคุกติดตารางเพราะอะไร เติมน้ำมันผิดทั้งหมดเลย เห็นบ่ สูบยานี่ก็โรคปอดแม่นบ่พ่อใหญ่ หมอเพิ่นว่าได้นี่แม่นบ่ หั่นแต่ปานนั้นก็ ควรเกี่ยวงอนอยู่ เขาเขียนไว้ข้างซองว่า สูบบุหรี่เป็นโรคมะเร็ง ฮอดบ่ย้าน เบิ่งติล่ะ เป็นย้อนหยังเป็นย้อนกายหรือใจ เห็นบ่ จังสินะ เนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องของกายนี่เราให้อาหารกายอย่างดีแล้วนะอย่าลืมให้อาหารใจด้วย ร่างกายนี้เราต้องนึกถึงว่าโตมาเพราะอะไร โตโต ใหญ่มาย้อนหยังล่ะ นมแม่กับข้าว บัดใหญ่มาบางคนมันบ่คิดจังซั่นซะ มันก็คิดไปหาเหล้าหาเบียร์ไปจังซั่น เนาะพ่อใหญ่เนาะ เห็นบ่ มันรถเติมน้ำมันผิดพ่อแม่เป็นผู้ผลิตรถคันนี้ เติมน้ำมันมาให้อย่างดีคือน้ำนมและอาหารข้าวปลาอาหารนี่มีโอชารส จึงเจริญเติบโตมาได้จังสินะ บัดใหญ่ขึ้นมาแล้วรถบ่จักทีบจักแดนขณะที่ถามผู้ผลิตรถจังหน่อยคุณพ่อครับ คุณแม่คะ หนูโตมาเพราะอะไรผมโตมาเพราะอะไรคันพ่อกับแม่บอกเหล้าสิลูก เบียร์สิลูก ก็จังกินจังเติมแต่ตัวมันจังถือ ฮอดบ่ถามหมดพ่อฮอดแม่วันนี้แม่ บัดเพิ่นไปซื้อรถเติมน้ำมันหยังเพิ่นถาม แม่นบ่ อยากได้ดีเซลเด้อ อยากได้เบนซินอยากได้เติมก๊าซเติมแก๊สอหย่างต่างๆ เห็นบ่ ได้มาแล้วรักษาอย่างดี เขียนไปพร้อมบางคนดีเทลพนะ เห็นบ่ บัดถ้ารถคันนี้เป็นอย่างบ่ดูแลสนอง เด้อ อันนี้งานบุญได้นี่ พอเข้าใจตัว เนาะ เด้อบัดนี้เด้อเข้มจัดหมอก็บ่ให้กิน บางหลวงพ่อหนึ่งอยู่วัดเก่าเดี๋ยวนี้เพิ่นมาจากไปนครปฐมไปอยู่น้ำอาจารย์ประวิตร <laughs> น้ำปลานี่ซิดใส่อยู่จังซี่ จนไปบ่เป็นบวมขึ้นบัดนี้ ก็ไปอยู่บ้าน อยู่บ้านน่ะวางพรรษาน่ะ มาอยู่วัดเก่า ไปหาหมอเดช ขาดพรรษาก็ยอมมึงนะ กินเข้มโพดหลายมึงนะ หลวงตาเมื่อปุ่นน้องปั่นปฏิรูปขวดน้ำปลา3 ขวดอยู่หมองเพิ่นกินข้าวฉันเข่าเนาะ หลวงตาบอกให้น้องชายเพิ่นว่าเป็นหยังบ่เอาหนีล่ะ คันผมเอาหนีเพิ่นกระด่าผมเพิ่นว่า อยากให้อ้ายตายบ่หลวงตาก็ว่าจังซี่แหล้ว เพิ่นด่าผม เห็นบ่ บัดนี้ บ่ให้ฉันเข้ม วาง2-3 มื้อนั่นขวดน้ำปลาพะโวมา เพิ่นเลยไปหาหลวงตาเมื่อก่อนนั่น ผมปวดตนปวดตัวมันบวมหลวงตาผมจะไปหาหมอบ่ต้องปล่อยให้มันตายโลดหลวงตาว่า ฟ้าวเมือไวปานหยัง คันสิกินอยู่จังซี่หลวงตาบ่รักษาดอก โง่ตายแท้ก็ว่าจะได้เว้านำพระ <laughs> จังซี่เนาะ เบิ่งติล่ะ เจ้าของสิตายอยู่เพราะโกโซโกโซนี่เดี๋ยวนี้หั่น ก็ยังเซาใส่น้ำปลาอยู่คือเก่าจังซี่นะ อันนี้พูดถึงเรื่องเติมน้ำมันผิด เห็นบ่ ชีวิตย่อมเป็นทุกข์อย่างนี้ เข้าใจเนาะ <laughs> อันนี้เรื่อง <laughs> อ้าว บัดนี้ เมื่อเราให้อาหารกายอย่างดีซะบัดนี้ ถูกต้องแล้ว สิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตคือจิตนั้นก็คืออาหารใจ อาหารใจคืออะไร เอาบัดนี้ พ่ออำพร ถามพ่อมหานี่ดอก อาหารใจคือหยัง บ่จัก เพิ่นสิว่า เห็นบ่ เฉพาะมันก็กินบ่เป็น <laughs> มันบ่จักอาหารเนาะ บางเทื่อก็ดี เอาฟังเด้อ ปีติธรรม ความเอิบอิ่ม เห็นบ่ เพราะฉะนั้นเฮาสร้างคุณงามความดีแต่ละเทื่อมันอิ่มใจ คือกันกับเฮ็ดกองกฐินขึ้นจังซี่นะ คือพ่ออำพรอิ่มใจบ่ แม่อำพรเนาะ พ่อสะอาดเนาะ เว้าผิดเว้าถูกอยู่ จังซี่นะ ญาติพี่น้องมาร่วมโมทนาถามแหน่ อิ่มใจไหม นั่นแหละจื่อไว้ อันนี้อาหารใจเด้อ อยากให้อยู่จังซี่ จิตมันจะได้มีอาหาร จะได้เอิบอิ่ม หน้าสิบ่บูด ป้อยก็บ่เป็น ด่าก็บ่เป็น เครียดก็บ่เป็น จังซี่นะ คันจิตมันได้อาหาร อิ่มเอิบอิ่มแล้วจังซี่นะ เด้อ เอา ความจำเป็นของชีวิตคืออะไรต่อไป ก็คือเครื่องประดับบัดนี้ แต่ว่าอาหารอันดับหนึ่งนะ คันบ่ได้กินอาหารนี่ ขาดอาหารกาย กายก็ตาย ถ้ามีแต่อาหารกาย ใจขาดอาหาร ทำชั่วได้ เห็นบ่ ขี้คร้านก็ขี้คร้าน แม่นบ่เด้ เนาะ นึ่งข้าวสุกแล้ว ยังบ่ทันได้ลุกอยู่บางคน ให้แต่กูนึ่งให้กิน น่าสิลุกมาล้างถ้วยซอยกัน แม่นบ่ ที่ค้านตายก็ท้อ เพิ่นจมในใจดอกว่าบางคน จังซี่นะเห็นบ่มันเป็นปานนั้นอีหลี นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเด้อ ความจำเป็นของชีวิตมนุษย์เราประการที่สองก็คือเครื่องประดับกาย เห็นบ่ คันสิว่าบ่นุ่งเสื้อนุ่งผ้าย่างไปเขาเอิ้นหยัง ฮะ เอิ้นหยัง เอิ้นเปรต เนาะ เห็นบ่ จังซี่นะมันจำเป็น อันนี้มนุษย์เท่าได้นี่ เครื่องประดับกายภายนอกคือเสื้อผ้าอาภรณ์เพชรนิลจินดา ถามญาติโยมอีกนะเครื่องประดับกายภายในล่ะคืออะไร ได้ประดับให้มันคักแหละบ่สนอก เอาต่อไปหลวงตาฟังเบิ่ง เครื่องประดับกายภายนอกคือเสื้อผ้าอาภรณ์เพชรนิลจินดาย้ำนะ เครื่องประดับกายภายในคืออะไร ร่างกายจิตใจ <laughs> ฮะ ใส่ก่อ ศีลและธรรม เอาฟังเนาะ บัดนี้ตอบให้มันถือคักๆเนี่ยเด้อ คันถือเครื่องนึงก็ได้คะแนนเครื่องนึง เนาะ ศีลาภรณ์ อาภรณ์แปลว่าเครื่องประดับสีลังคือศีลอันนี้คือเครื่องประดับกายภายในเด้อ เพื่อแยกออกสองส่วนร่างกายญาติโยมทั้งหลาย เสื้อผ้าอาภรณ์เพชรนิลจินดานี่อันหนึ่งประดับงาม แต่ถ้าประดับงามๆแล้วเครื่องนุ่งห่มงามแล้วถ้าไม่มีศีลเป็นยังไงงามบ่ หันเห็นบ่ มันเศร้างามอีดีไหนเพียงหน้าบูดอย่างเดียวเท่านี้ก็ คนบ่มีศีลมันหน้าบูดมูยูโลดได เห็นบ่ จังน้อยกำปั้นตีคุ้มตากับมันงามบ่ จังสินะ บ่แม่นแต่งตัวดีๆหน้าบูดมูยูมันสิเป็นตะเบิง อย่ามากวนกู กูสิไปงานพุ่นน่ะยังด่าอีกต่างหากอีก ปานนั้นตากปาแป้งแต่งตัวอย่างดีใส่สุดอย่างดี บางคนเนาะเห็นบ่ นอกจากนั้นน่ะ กินเหล้าเมายาก็บ่งามแต่งตัวดีส่ำใดก็สร้างจะว่าหลวงตาเว้าอยู่ประจำว่า เราไปงานที่มีเกียรติเขาเชิญเราไป แต่ละคนก็พยายามแต่งตัวสุภาพเรียบร้อยงดงามตามฐานะของใครของมัน เมื่อไปถึงแล้วเจ้าภาพเอาเหล้าตั้งโต๊ะไว้ งึดบ่ ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ งึดบ่ หลวงตาไปเทศน์บางบ่อนจักสิเทศน์หยัง โต๊ะเพิ่นมีแต่เหล้า คนกินเหล้าก็อยู่กินอยู่จังซั่น สิมาเทศน์มัน มันสิไปเทศน์แบบใดน้อ หลวงตาว่า พอเทศน์ไปเทศน์มา ลอยหนี ลอยหนีเลยยังว่า แผนกขี้เหล้า เนาะ จังซี่นะ ปานนั้นอีหลีใด มันก็บ่งามจังซี่นะ เพราะฉะนั้นแม่ออกบางคนเพิ่นจ่มหลวงตาฟัง หลวงตาเลยว่า แม่ออกก็มักผัวขี้เหล้าบ่แม่นบ่ หลวงตา บ่แม่นดอกข้าน้อย เพิ่นนะ ข้าน้อยบ่ได้มักจักหน่อยผัวขี้เหล้านี่ เพิ่นนะ แม่นบ่แม่ออก แม่นข้าน้อย เพิ่นว่า ยืนยัน หลวงตาเลยว่าถามแน่ เวลามีงานมีการเคยซื้อเหล้ามาเลี้ยงกันไหม มีอยู่ หลวงตาบ่อยากว่าสมน้ำหน้า สร้างกรรมมาคือโตโตเว้านี่ เห็นบ่ จังซี่นะ งานทุกงานมีเหล้า เชิญแขกพี่น้องมา แขกผู้มีเกียรติมา มาถึงกินเหล้าบางคน ก็เลยทำลายเกียรติเขา ปานนั้นว่าเชิญมาร่วมบุญ แต่เอาเหล้าเลี้ยงหน้า งึดบ่ เห็นบ่ น่าคิดนะเนาะพ่อใหญ่เนาะ บัดนี้เขาเจ้ามากินแล้ว บางเทื่อมันก็ คนบางคนมันก็บ่จักพอเด้ กินจนเมา บัดนี้ก็เมือบ้าน บัดนี้ถืกเมียทางบ้านบ่สำบายใจ หรือพ่อแม่บ่สำบายใจ บางเทื่อก็ทะเลาะวิวาทกัน กรรมอันนี้จัดสรรให้ เห็นไหม แผนกผู้ใดได้ผัวกินเหล้า แม่นเบิด พอดีกันบ่ จังซี่นะ มันต้องฮู้จังซี่เด้ กฎแห่งกรรมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้นะ เฮาเฮ็ดหยังก็ได้ อันนั้นคือเฮากินหมากพริก มันบ่หวานนี่ แม่นบ่ แม่นบ่พ่อใหญ่ กินหมากนาวมันหวานบ่ มันก็ส้ม กินหมากนาวอยากให้มันหวาน มันบ่ได้ เพราะฉะนั้นเลี้ยงเหล้าหมู่ แล้วอยากได้ผัวไม่กินเหล้า มันก็บ่ได้ เห็นบ่ กฎแห่งกรรมจัดสรรให้อย่าง เนาะ สมปรารถนา ซั่นตั๋ว จังสินะ เพราะฉะนั้นเครื่องประดับกายภายในเนี่ยสำคัญมากเด้อ เครื่องประดับกายภายในนะ และนอกจากหันนักกว่านี้อีกเนี่ย คันผัวนอกใจเมียงามไหม งามบ่แม่ออก หันเห็นบ่ หลวงตาบ่ทันได้เว้าได้นี่ คันเมียนอกใจผัวเนี่ยงามบ่ บ่งามอีก หันซ้ำนี่หนึ่ง มันขาดเครื่องประดับกายภายใน มันเบิดความงาม คันตั๋วแบบๆ นี่งามบ่ จะว่าไปหาผู้แสผู้สาวมาหอย ข้อยไปเฮ็ดงานตั๋วแม่ พุ้น งามบ่ เห็นบ่ แล้วก็ปล่อยกันอยู่แบบๆ งามบ่ จังซี่นะ คนมันไม่งามเพราะขาดศีล จื่อไว้เด้อ เพราะนั้นเครื่องประดับกายภายในคือศีลาภรณ์ เครื่องประดับกายภายนอกคือเสื้อผ้าอาภรณ์เพชรนิลจินดาเป็นต้น ถ้ามีทั้งสองอย่างนี้แล้ว งามตั้งแต่เกิด เกิดมาเป็นเด็กก็งาม เป็นหนุ่มเป็นสาวก็งาม กลางคนก็งาม วัยเฒ่าวัยแก่ยิ่งงาม พ่อใหญ่แม่ใหญ่คันมีศีลนี่ลูกหลานนี่เคารพดีขนาด คันเฒ่าเท่าใดแฮ่งกินเหล้าแล้ว เหล้าเท่า เฒ่าเท่าใดแฮ่งไปหาเล่นแส่เล่นสาวผู้น้อย เขาเอิ้นนั่นนี่ เขาเอิ้นหยัง เอิ้นพญานาคบ่ เฒ่าหัวงู เดี๋ยวนี้แม่นเฒ่าพญานาค แม่นบ่ มันหลายหัวโพดจังซี่นะ เขาก็บ่เคารพนี่ เห็นบ่ จังซี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นเด้อ ศีลจึงเป็นความจำเป็นสำหรับชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ย พุทธเจ้าแสดงไว้ อยากให้พวกเฮาทั้งหลายเข้าใจจังซี่ แล้วจะได้นำเอาศีลนั้นมาประดับที่กายและที่วาจา จะได้เป็นคนงามและไม่เป็นบาปด้วย ศีลนี้อย่าลืมว่าเป็นศีลของสังคมโลกมนุษย์ สังคมใดก็ตามถ้ามีศีล สุขสงบเย็นตั้งแต่เกิดจนตาย บ่ว่าอยู่บ่อนใดก็ซ่าง คันมีศีลเนี่ยเย็นอีหลี สมว่าอยู่โลตัสนี่แม่นบ่โต ถ้าทุกคนมีศีลแล้วก็ โอ้ย มันก็ดีซะแหละ อยู่นำกันด้วยความผาสุก แต่คันผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ย <laughs> นอกลู่นอกทางเนี่ย ประชุมกันด่วน เห็นบ่ ก็ชี้แจงว่ากล่าวตักเตือน หนักกว่านั้นก็ไล่ออกเลย พุ้นน่ะ มันสิธรรมดาบ่ ขาดศีลนั่น สังคมทุกสังคมสรุปสั้นครอบครัวก็ตาม สังคมหมู่บ้านก็ตาม ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศก็ตามทั่วโลกก็ตาม ถ้าทุกคนมีศีลสังคมนั้นสุขสงบเย็นทั้งนั้นเลย คุกตารางไม่ต้องมี ดีปะนั่นศีลแม่ เนอะ นอกจากเครื่องประดับกายภายในภายนอกแล้ว พอหรือยังชีวิตขอนี้ยัง เห็นบ่ รักษาศีลดีอยู่ แต่อาจจะหงุดหงิดไม่สบายใจ อาจจะมีแม่นบ่ เห็นบ่ เพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องประดับใจด้วย เครื่องประดับใจคืออะไร เอา คันบ่ฮู้จักเครื่องประดับ มันก็บ่จักเอามาประดับ จังซี่นะ คันบ่ฮู้จักเครื่องมัน เครื่องประดับกายภายใน เครื่องประดับใจคืออะไร ธรรมาภรณ์ จื่อไว้เด้อ แยกกันเด้อโยมแม่เด้อ กายนี่ วาจานี่ มีศีลเป็นเครื่องประดับ ส่วนจิตใจนั้นมีธรรมะ เป็นเครื่องประดับ แยกออกจากที่นะ เข้าใจตัว ปฏิบัติพระเทศบ่เป็นจักเทื่อ ผู้ใดเทศไปจบแล้วก็สาธุมีจัด เนาะพ่อใหญ่เนาะ มันจะเป็นจังสั้นนะ ลางเทื่อกันที่ มิดจัด บ่จักหยังเพิ่นว่า จังซี่นะ เอาเข้าใจเนาะ ธรรมาภรณ์ อาภรณ์แปลว่าเครื่องประดับ ธรรมะ คือสิ่งที่เย็น สิ่งที่สะอาด สิ่งที่บริสุทธิ์ อันนั้นคือธรรมะ สิ่งที่ถูกต้องคือธรรมะ ถ้าเอามาประดับไว้ที่ใจเลย ใจก็เย็น เย็น อยู่ผู้เดียวก็เย็นสบาย อยู่กับผัวกับเมียกับลูกกับหลานกับพี่กับน้องก็เย็นสบาย เห็นบ่ ทำงานทั้งวันเย็นสบาย เพราะมีเครื่องประดับใจด้วย เพราะฉะนั้นศีลธรรมนี้จึงเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ ต้องคู่กันกับกายและใจ ชีวิตจึงจะสมบูรณ์แบบ